ครับผมนายพงศธร
ครับผมนายธนกฎวันนี้จะพามาดูวงจรกลับทางมอเตอร์แบบจ็อกกิ้งด้วยไฟสามเฟส
อุปกรณ์เหมือน สัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่แค่เพิ่ม magnetic มาหนึ่งตัว แล้วก็รีเลย์สองตัว
อะไร
กับเบเกอร์
อะไร
เนี่ย
เออ
เปิดแล้ว
กดติดหรือเปล่าลืมเปิดเลยหรือเปล่า
เปิดเปิดก่อน
สตาร์ท
เอากดติดกดเลย
ก็ กด เอส สี่ สวิตช์ เอส สี่ มอเตอร์ที่หนึ่งไปทางกลับทางไปทางขวา กด เอส ห้า มอเตอร์ที่หนึ่งก็ไปทางซ้าย
อีมืออีมือ โอ้
แล้วกด immer สวิตช์จะกดอะไรไม่ได้เลย จะไม่ทำงาน
นี่เล่นหน้าเลย
กด reset
อะไร overload
reset ไม่ใช่นั้นไอ้เหี้ย
ไม่โหลดก่อนค่อยรู้สึก
ไฟแดงติดก็จะทำอะไรทำงานไม่ได้
ไอ้ที่สุดแล้ว